คุณคิดว่าเงานี้เป็นเงาของใคร รูปนี้หล่อไหมครับ สวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้พี่มีรูปมาให้น้องทายนะครับ ว่าเงาในรูปเนี่ยเป็นเงาของใครพร้อมไหมครับ
ได้ครับ พร้อมครับผม
โอเค สักหนึ่งชื่อใครก็
ว่าแบบนี้ ผมยาวๆแบบนี้
ผมยาวๆแบบนี้
พี่น้อยวงภู
พี่น้อยวงภูนะครับ
พี่ณเดชน์เหรอ
ณเดชน์เลยเหรอครับ
เข้ม
พี่เข้มหัสวีใช่ไหมครับ
ใช่ เอเอวงบัสค่ะ
เอเอ
บัส
วงบัสโอเคครับ
อาจจะกล้องก็ได้ค่ะกล้อง
กล้องกล้องห้วยไร่ทั้งคู่เลยนะครับ
อ่า
กล้องกล้องห้วยไร่กับกล้องสหรัฐนะครับ ถ้าไม่ใช่พี่น้อยจะทำอะไร
เพื่อนผมเต้นกลางสยาม
พูดแล้วนะเต้นเต้นกลางเต้นกลางสยามนะน้องพูดแล้วถ้าเฉลยมาแล้วน้องจะเสียใจไหม
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับ รู้จักไหมครับคนนี้
เหมือนคิวเทโอป้าเลย
เหมือนคิวเทโอป้าเลยนะครับ น้องบอก
คือพี่
เหมือนเหมือนไหมเหมือนไหมตอนนั้นใช่ครับ เหมือนเหมือนกันไหมครับ
ตัวจริงเป็นเรา
หล่อเขามากครับคิดว่าใครครับ หล่อไหม
หล่อค่ะ
หล่อมากครับรู้ยังว่าเป็นใครนะ
เป็นคนหล่อคนหนึ่ง
คนหล่อคนหนึ่งเลย อยู่เป็นนะเนี่ยดูนะดูนะเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมเหมือนกันทายผิดน้องน้องว่าอะไรนะ
เพื่อนผมเต้นกลางสยามเลย
เต้นเต้นไหมเต้นไหมเต้นปุ๊บดังปั๊บเลย
ไม่ ไม่เอา
ในรูปหล่อไหมครับ
หล่อแต่ไม่เท่าเพื่อนผม
จริงเหรอ
จริงเพื่อนผมหล่อมาก
เพื่อนน้องหล่อกว่าใช่ไหมแต่ขอมาเทียบกันหน่อยได้ไหมครับ พี่เล่นเป็นกุลชาติในเรื่องนี้ครับ
เดี๋ยวหนูไปตามดูนะ
ครับได้เลยครับฝากน้องๆด้วยนะครับฝากละครพี่ด้วยนะเงากามเทพทางช่อง Ch7HD นะฝากน้องๆด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับถ้าอยากรู้ว่าเงานี้คือเงาใครตามไปดูกันได้ในละครเงากามเทพทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มสี่สิบ ทางช่อง Ch7HD กด สามสิบห้า หรือดูย้อนหลังได้ที่ TrueVisions Now ครับ